มาเลยครับมาเลยครับ โยนครับโอเคหนึ่ง assist ไปก่อน มาอีกแล้วให้โยนครับ นี่ โยนครับครับหนึ่ง ass เอ้ยสอง assist จากพาทริกไคเวิร์ดครับแม่มาแล้ว เอ้ยอุ้ยเรียบร้อยจุดโทษครับผม ยัดเข้าที่กลางประตูดิครับเอาชัวร์สุดนะเพราะผู้รักษาประตูส่วนมากชอบโดดซ้ายขวาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ยิงยัดกลางไปเลยฮะด่านักเตะอยู่เลยอะ ไหลมาให้ เรียบร้อยครับ พาทริกไคเวิร์ดหลังจาก assist มานานครับก็มีชื่อบน scoreboard วันนี้น่าจะเป็นลูกที่สองหรือเปล่าก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับแถมยังมีบริการดึงนักเตะหายากบริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ นักเตะขวัญใจบาซ่าเรียกได้ว่ายกเป็นตำนานบาซ่าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอยู่สโมสรอื่นก็หนึ่งปีบ้างสองปีบ้างแต่อยู่บาซ่าถือว่านานด้วยนะครับกับคนนี้คือในเกมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โด่งดังกับในชีวิตจริงเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้โด่งดังไปถึงขั้นแบบซุปเปอร์สตาร์แบบโรนัลโด อาร์ ไนน์ แบบนี้แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าอยู่ในขุมกำลังของบาเซโลน่ายุครุ่งเรืองด้วยนั่นเองนะครับกับเจ้าคนนี้เงี้ยพาทริกไคเวิร์ด EBS บวกแปดครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำออกมานานแล้วนะครับสำหรับพาทริกไคเวิร์ดเนี่ยบวกแปด overall เริ่มต้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยก็ว่าได้ครับกับราคาประมาณ
Okay.
สี่แสนกว่าล้านแต่ทำไมคนถึงไม่เล่นครับเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นกันเลยครับทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นพาทริกไคเวิร์ดครับอันนี้ต้องบอกว่าเราเล่นกับ full team แบบกึ่งๆแล้วกันครับบาเซโลนานั่นเองนะครับสำหรับพาทริกไคเวิร์ดเนี่ยอันดับแรกทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นกันเพราะอันดับแรกเลยนะ first touch แล้วไม่พุ่งเลยนะเป็นคนที่แบบว่าเวลาแตะ first touch ที่จะวิ่งออกไปเนี่ยมันจะไม่ได้บอลพุ่งๆเหมือนพวกคเลียนเอ็มบัปเป้หรือเป็นพวกแบบว่าตัวทะลุช่องอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหทั้งเสาทั้งประตูดูดเนี่ยคือหลุดเดียวเนี่ยโอกาสเข้าเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแต่ด้วยเรื่องข้อเสียว่าพลังปั่นโค้งเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับค่าปั่นโค้งของพาทริกไคเวิร์ดที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเท่านั้นเองแล้วก็พลังแฝงที่ได้มาก็ไม่ได้มี finish shot เพิ่มการปั่นด้วยนั่นเองนะครับก็คือเอาง่ายๆเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยสุดสักทางอย่างเช่นการยิงเนี่ยก็เรียกว่ายิงไม่ได้สุดยิงนอกกรอบก็ไม่ค่อยสุดยิงไกลก็ไม่ค่อยสุดแล้วถึงแบบว่าการหลุดเดี่ยวหรือแบบว่าลูกในบริเวณกรอบเขตโทษเนี่ยคือถ้าไม่เน้นจริงๆเนี่ยโอ้โหโอกาสเข้าก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ายิงติดเสายิงติดผู้รักษาประตูค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเท้าซ้ายเนี่ยเท้าซ้ายสี่เนี่ยอาจจะมีเห็นผลมากๆเลยนะครับอาจจะมีบางมุมที่แบบว่ามันควรจะเข้าแต่มันไม่เข้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับส่วนข้อดีเนี่ยก็จะมีเรื่องราคาละกันพี่ใช้ว่าเรื่องราคาละกันประมาณสี่แสนล้านละกันครับก็ถือว่าถ้า overall หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยในราคาสี่แสนล้านพี่ก็ถือว่าเป็นราคา base กลางๆอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเรื่องลูกกลางอากาศนั่นเองสำหรับพาทริกไคเวิร์ดครับแล้วก็เห็นรูปร่างอย่างนี้เนี่ยคำว่าปกติเนี่ยแต่พอไปเล่นในเกมจริงคือตัวแบบว่าโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับก็เลยทำให้หนึ่งสาเหตุที่ first touch ไม่พุ่งเพราะว่าเขาได้รูปร่างใหญ่โตด้วยนะครับพลังแฝงที่ได้มาแล้วจำเป็นคือ speed dribbler กับการโหม่งบอลที่รุนแรงนั่นเอง speed dribbler เนี่ยถามว่าดีไหมคือมันดีตรงมันเลี้ยงบอลติดเท้ากับบางบอลเขาเรียกว่าอะไรบางบอลแล้วมันมิดมิดคือกองหลังเข้ามาเบียดเราค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแนะนำว่าใส่ first touch ไปด้วยแล้วกันนะครับก็จะทำให้แบบว่ามันเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่านี้อยู่แต่อาจจะไม่ได้เล่นดีเท่าพวกกองหน้าทะลุช่องตัวเล็กๆนั่นเองนะครับข้อดีอันที่สองของพาทริกไคลเวิร์ตเนี่ยเป็นคนที่แบบใครที่เล่นเปิดโหม่งอ่ะจะได้เปรียบมากๆเพราะคนเนี้ยจะเอาตัวเองไปยืนตำแหน่งที่แบบว่าดีมากๆเพราะว่าค่ายืนตำแหน่งของพาทริกไคลเวิร์ตอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามเลยก็ว่าได้เวลาแบบริมเส้นได้เปิดโหม่งในคลิปจะได้เห็นเลยว่าการเปิดโหม่งนี้มีผลสำคัญกับพาทริกไคลเวิร์ตเป็นอย่างมากนะครับมันจะชอบเอาตัวเองไปยืนในจุดที่รู้สึกว่าบอลมันจะมาถึงแน่ๆประมาณนี้เลยนะครับนี่คือจุดเด่นจุดด้อยคือของมันเลยนะฮะก็แนะนำว่าถ้าใครทำ full team พวกนี้แล้วอยากได้กองหน้าสายโหม่งหรือแบบว่ากองหน้าที่แบบว่าเอาไว้ลงแบบช่วยพลิกเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบว่าตัวเลือกที่สองที่สามแล้วกันครับถ้าใครยึดจะเป็นตัวจริงเนี่ยก็แนะนำว่าต้องเล่นสไตล์ที่มันเหมาะกับมันจริงๆนั่นเองนะครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าไฮไลท์เล่นจริงๆเนี่ยพาทริกไคลเวิร์ตมันจะได้สักขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยครับ มาแล้วครับเอเซียงเอเซียง ฮึบเรียบร้อยโอ้โห คือเอาจริงเนี่ยเป็นบอลสามเหลี่ยมนะตื้อตื้อตื้อครับนี่บอลตามช่องแล้วก็ลูกนี้คือติกิตาก้าของแท้เลยครับนี่บาร์เซโลน่ายุคแบบว่ายุคเป๊ปดิคือเล่นแผนนี้เลยเมื่อก่อนเนี่ยแผนติกิตาก้าเกิดมาได้เพราะเป๊ปกัวเดโอล่าเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยทางด้านของนักเตะบาร์ซ่าเนี่ยตัวเล็กค่อนข้างเยอะก็เลยแนะนำว่าเล่นบอลต่อเท้าจะดีกว่านะครับนี่แล้วเมื่อกี้คือติกิตาก้าของแท้เลยนะฮะมาแล้วครับริวาโดริวาโด ไหลขวามาที่อัลบ้าครับยวนคลอยครับยวนคลอย เรียบร้อยครับแม่ยวนคลอยแล้วคือแบบว่าพัตติไคเวิร์ดคือรู้อยู่แล้วว่ายวนคลอยต้องส่งแน่ครับลูกนี้ครับโยฮันปุ๊บ ล็อกกลับมา เท้าซ้ายครับโอ้โหแปรลูกนี้ที่ยิงแรงนิดนึงก็ข้ามคานนะครับลูกนี้นี่ใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีทำประตูที่สองตัวเองได้ครับในแมตช์นี้ครับ เฮ้ยโอเค เคลียร์ก่อน มาครับ ไปครับลูกนี้เอาละ ลูกนี้ เอี่ยวตัวก็เรียบร้อยครับพาทริกไคเวิร์ด คือเอาจริงพาทริกไคเวิร์ดอะข้อเสียคือเท้าซ้ายอาจจะเป็นบางครั้งอะกับลูกปั่นอาจจะไม่ได้ปั่นแบบว่าคมแบบเข้ามุมอย่างนี้นะเพราะว่าพลังการปั่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับก็แนะนำว่า เน้นแบบเน้นวิ่งอะเป็นเบียดหน่อยอะใครที่บังบอลเก่งๆพี่ว่าน่าจะใช้ได้เลยครับสำหรับนักเตะคนนี้นะ ไปเลยครับพาทริกไคเวิร์ดเอาละครับ อ้าวโหพี่พี่ปิงทำอะไรครับเนี่ยเอ้ยบังก่อน ยิงเออโอ้โหเมื่อกี้จ่ายหลุดนะเมื่อกี้คือจะกดเตะแบบว่า fake shot เมื่อกี้เราไปกดส่งธรรมดาครับแต่ลูกนี้พาติไคเวิร์ดยังลูกมั่วได้อยู่ครับโอ้ย นี่นี่นี่ความพิ้วแล้วก็ซัด low shot ลูกนี้ในบริเวณกรอบเขตโทษไม่พลาดนะฮะ พาติไคเวิร์ดครับเอ้ย อย่าไปปล่อยเอลชาดิเพื่อนเออ อย่าลูกหยีอย่าลูกหยี มาแล้วครับ อย่าลูกหยีครับ มาแล้วครับ ไอ้ปิงปิงทำอะไรของปิงวะน่ะ ยิงนี่ครับอืมกวาเดลล่าโอ้โหเมื่อกี้เราจะยิง low shot แล้วมัน low ไม่ติด อ่ะส่วนนายไปกวาเดลล่า ด็อก มาแล้วไปแล้วโอ้โหลิวันโดบักลิวันโดมาแล้วลิวันโด โมงเน้นๆนี่ครับนี่ power header ครับพาร์ติไคเวิร์ด อืมเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย โอ้โหลูกนี้สวยจัดครับ power header แล้วเป็นคนที่เปิดคือแม่นซะด้วยครับเท้าซ้ายครับ อ่ะโอ๊ย โอ้โหเกือบโดนขว้างมาแล้วลิวันโด ให้โอ้โหไม่ล้ำเลยลูกนี้ไม่ล้ำนะนี่ เรียบร้อยครับโอ้โหนึกว่าจะล้ำครับพาติไคเวิร์ดวิ่งตีลายมากับกองหลังพอดีเลยอ่ะ เอี้ยวตัวโอ้โหลูกนี้เดียโกโลเปสไม่ทันจริงนะลูกนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดักก่อนสวยงาม ไปครับ โอ้โห พาติไคเวิร์ด เรียบร้อยโอ้โห เฮ้ใช้ขาอย่างเก่งครับลูกนี้โยนครับตามมาซ้ำได้ครับ ถือว่าทำได้ดีดูลูกนี้ครับโยก โยกนิดเดียวอะก็เหมือนที่บอกนักเตะบางคนอ่ะเก่งนะแต่แค่แบบว่ามันมีตัวที่มันเก่งกว่าเวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเรียบร้อยโอ้โหกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วมาสกัดอย่างนี้โอ้โหมิลิเตาส์ฝั่งนั้นครับแล้วก็ยิงให้เลยแล้วกันครับ ยิงเลยแล้วกันครับแหมขนาดพุ่งไปยังรับไม่ได้นะครับจะไปเหลืออะไรครับลูกนี้นี่ชี้อย่างนี้แล้วก็ยิงแสกเข้าไปครับลูกนี้ ไปครับ อืม พาร์ติไคเวิร์ดครับโอ้โหบางก่อนบางก่อน ฮึบ เปิดมาพาร์ติไคเวิร์ดครับโอ้โหส่งออกซ้ายแล้วลิวันโดเปิดแบบว่าจุดนัดพบเลยนะไคเวิร์ดเงี้ย โอ้โหจุดนัดพบลูกนี้ถือว่าไม่พลาดครับโอ้โหโหม่งสะบัดนิดนึงฮะแต่กูตัวแผ่นนี้ยิ่งเหนียวนะเท้านี่โอ้โหเหนียวเกิน เฮ้ย มาเมสซี่ ไคเวิร์ดโอ้โห ไคเวิร์ดครับแหม่คลาสสิกบอลเลยครับไคเวิร์ด โหขึ้นก่อนหน้าชิเวลด้วยสลัดตัวประกบได้ดีครับไคเวิร์ด วันนี้เปิดโมงอะไรสี่เลยนะเนี่ยนี่โมงกันทุกตัวเลยนะไคเวิร์ดก็อีกหนึ่งด้วยครับ ไปครับ ขวาล่างริวาโดมา โอ้โหดูดิ first touch นะเนี่ย first touch เออโอ้โห เล่นแล้วต้องแบบกั้นหายใจตามอ่ะนะ โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือปกติถ้ามัน first touch คือมันต้องไปแต่ว่าด้วยรูปแบบรูปร่างมันตัวใหญ่มันก็เลยแบบทำให้ first touch มันไม่ได้พุ่งมากเท่าที่ควรนะครับรับไปก่อนรับไปก่อนเคลี้ยง เออแต่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นแพนด้าแบบว่ารับนักเตะอย่างงี้ว่าแต่แพนด้าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไรแพนด้าไม่ได้ทำทีมพวก meta แล้วเอ้ยไม่ได้ทำแบบ full team แล้วอะตอนเนี้ย อึช เหลี่ยมอ้าว โอ้ไคเวิร์ดมงย้อนดิ นี่ลูกอย่างนี้แล้วมงเก่งจังนี่โอ้โหเมื่อกี้มงจะจ่อชนคาน จะรั่วเลย จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้าพาจิไคเวิร์ดครับทั้งไฮไลท์ลูกยิงตีนซ้ายตีนขวาแล้วก็จะมีลูกยิงแบบยิงออกให้ดูคือพี่ต้องโทษตัวเองก่อนนะครับนี่พี่ไม่ได้โทษนักเตะนะครับต้องโทษตัวเองก่อนว่าเราอาจจะบังคับมันไม่ดีหรือเปล่าในการยิงแบบองศาในการยิงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ใครที่เคยได้พาจิไคเวิร์ดพี่ว่าน่าจะมีหลายๆข้อที่มันตรงกับที่พี่คิดเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้ากับการรีวิวนักเตะนั่นเองครับไว้เจอกัน bye ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ